เอานะคุณผู้ชมฮะและในวันนี้นะครับเรามาต่อ part สองกันนะคุณผู้ชมหลังจากที่มีคนทักท้วงนะครับ ก็ผมก็เลยเอ่อรีบมาทำให้นะครับ จริงๆต้องอ่านหนังสือนะครับแต่ยังไม่ได้อ่านเลยนะคุณผู้ชม ก็คลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็จะมาทำเบ็ดเจ้านี่นะครับ Evil Pitchfork นั่นเองนะคุณผู้ชมสีแดงอล่างชางสุดหล่อเท่นะครับทำช้าแต่ก็ทำนะครับ จริงๆดูช่องอื่นก็ได้นะ เออ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ ช่องนี้สอนทำเหมือนเดิมนะครับ ก็เบ็ดนี้นะครับเป็นเบ็ดที่ฟาร์มตังดีอันดับต้นๆเลยนะครับ ผมเอาเบ็ดนี้แหละฟาร์มไปพวกปลาเอาไว้ใส่ Aquarium นั่นเองนะคุณผู้ชมเนี่ยพวกนี้นี่ตกใช้เจ้า Evil Pitchfork หมดเลยนะโอเคเรามาดูค่า stat ของมันดีกว่านะคุณผู้ชม Lure speed ร้อยห้าสิบ luck ร้อยยี่สิบ control ลบศูนย์จุดหนึ่งนะครับถือว่าเล็กนะครับ resilience ลบสิบนะคุณผู้ชมเออก็ Max Infinity ก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดด้านล่างเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีตอนทำเสร็จโอเคเนาะ ก็ที่ต้องทำไอเบ็ดเจ้าตัวของ part หนึ่งนะคุณผู้ชมเนี่ยเจ้าเนี่ย ตีศูนย์เนี่ยคุณผู้ชม เพราะว่ามันต้องใช้เป็นวัตถุดิบในการ craft นั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมไม่ว่าทำเพลงวันนี้พาไปทำกันดีกว่านะ โอเคคุณผู้ชมพอเราถึงตรงนี้นะครับ เราก็อ่ะผมลืมเอาหน้ากากสกายล่าสุดหล่อเท่ของผมออกนี่หว่าไม่เห็นหน้าม่วงๆเลยอะแป๊บนึงนะสกายล่าเอ้าลืมปรับภาษาอีกสกายล่า แอป โอเคเราก็จะมี diving แอป flip แอป โอเคเรียบร้อยนะคุณผู้ชม จากนั้นเราก็โดดไปเลยนะครับ พอเรามาถึงนะครับ เราจะต้องหา fragment ให้ได้ ห้า อันนะครับ เพื่อเอาไปส่งราชาเห็ดนั่นเองนะคุณผู้ชม ผมจะสมมติว่าคุณผู้ชมเปิดห้องแดงนั่นเองนะคุณผู้ชม คุณคงรู้ใช่ไหมห้องแดงหมายถึงอะไรอะห้องแดงคือตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยคุณผู้ชมคงจะเอ่อมี Colossal Crimson Blue Crimson อะไรให้มาแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แหละ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตใช้เว็บเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีนะครับ เออมันแบบ วิธีหานะครับ เราสามารถขอคนที่เปิดห้องไปแล้วได้นะครับ ไม่เราก็สามารถ ไปรีหาเอาจากเอ่อ ตรง ตรงตรงโต๊ะเออคงจะรู้อยู่ใช่ไหมโอเค ขอไม่ลงรายละเอียดนะครับ โอเคคุณผู้ชมเราไป ที่เนื้อหาหลักๆของเราดีกว่านะ โอเคมา เราจะเริ่มจากการทำ quest แรกเลยนะกันนะกันนะคุณผู้ชมเนาะก็ เราจะต้องมาหาเจ้านี่ก่อนนะครับ ชื่อว่าวิมบี้วิมเบิลนะคุณผู้ชมก็เราจะได้ fragment มานะเดี๋ยวผมเปิด fragment ให้ดูนะ fragment อ้าวเขียนไงล่ะ F A F ment อ่ะนี่ เนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้ fragment มาอย่างนี้นะครับ เวลาทำ quest เสร็จเนาะเรามาเริ่มที่ fragment อันแรกนะครับ ได้จากเจ้าตัวนี้เนาะ อืมเราจะต้องส่ง quest ก็คือเจ้าสองตัวนี้นะครับที่ผมถือมาเนาะก็คือฉลาม burbot ที่ติดแอตแลนติสแล้วก็ Big Jelly Emperor นะคุณผู้ชม Emperor Jellyfish นั่นเองนะหาจากไหนนะครับ เราต้องมีเจ้านี่ก่อนนะ Trident Rod นะครับ ก็ใครที่ไม่รู้วิธีทำไปดูคลิปที่แล้วนะครับ โอเค Trident Rod นะครับ หาได้จากการที่เราไปตรง เอ้ยไม่ใช่ Trident Rod พูดผิดขอโทษขอโทษขอโทษ เอ่อเจ้าพวกนี้นะคุณผู้ชม Emperor Jellyfish กับ Burbage Shark นะครับ หาได้จากการที่เราไปตกที่ Deepslate นั่นเองนะคุณผู้ชม โอเค ขออนุญาตออกไปตรง Deepslate นะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะ ผมเลยต้องทำนะ คลิปนี้น่าจะยาวนะครับ กับคุณผู้ชมอาจจะดูไม่ยาวหรอก ผมอาจจะตัดสั้นๆนะครับ แต่ว่าคนอัดมันมันยาวนะคุณผู้ชม เชื่อป่ะ มันโคตรยาวเลยอะขออนุญาตเปิดพัดลมนิดนึง อ่าฮะ เสียงเข้าไมค์ไหมวะ กลัวเสียงมันเข้าไมค์อ่ะ งั้นปิดแล้วกันนะ โอเค คุณผู้ชม ทีนี้นะครับ เราก็มาถึง Desolate นะ ปั๊บ โอเค Desolate Deep จากนั้นนะครับ เราก็จริงๆ เรายืนตกตรงไหนก็ได้นะครับ ผมก็ถ้าขี้เกียจมากๆนะครับ ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วเราก็ยืนตกไปนะครับ ตกจนกว่าเราจะได้เจ้าสองตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้าสองตัวนี้นะครับ ไอ้เจ้า Burbage Shark จะเป็นระดับ Legendary นะ ส่วนเจ้านี่จะเป็นระดับ Mythic นะครับ ซึ่ง Burbage Shark หายากกว่านะครับ จากที่ผมตกมาแล้วเนาะ และก็ที่สำคัญนะครับ quest นี้เนาะ มันสามารถเอาส่งให้เพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวผมพากลับไปก่อนเนาะ อือฮึอือฮึอ่าฮะ เดี๋ยวมา อ่าฮะ เอ้ย เอ้ย ผิดฝั่งปะผมมาผิดฝั่งปะผมมาผิดฝั่ง แป๊บนึง มันน่าจะอยู่ อ่า นี่นี่นี่เพื่อนผมอยู่อยู่นะ เกือบออกไปด้านนอกนะคุณผู้ชม ผมหลอน โทษทีแอบพอเรามาถึงนะครับ เราก็ไปจุดเดิมเลยเนาะ จริงๆผมว้าไปก็ได้เนาะ แต่ว่าอยากไปตั้งแต่แรกเลยไง ว่ายน้ำไปแล้วกันแอบว่ายน้ำมันช้าจังวะเอ้ย เมื่อไหร่จะมีอุปกรณ์ว่ายน้ำที่เร็วกว่านี้ โอเค คุณผู้ชม พอเรามาถึงนะครับ เราก็มาคุยกับไอ้เจ้านี่เนาะ คนส่วนมากนะครับ คนก็จะติดอยู่ตรง quest นี้นะครับ นานนะคุณผู้ชม โอเคนะคุณผู้ชม พอเรามาถึงนะครับ เราก็กดคุยเขานะ เขาจะบอกว่าสมมตินะครับ ผมจำไม่ได้ว่าต้องโชว์อะไรก่อนนะ เพราะผมทำนานแล้วคุณผู้ชม เออ เขาก็จะบอกว่าเออ can you เอ่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะบอกชื่อมาให้เราโชว์นะ เราก็กดตามไปเขานะ สมมติเขาบอกว่า Emperor Jelly ก่อนปุ๊บเราก็กด Emperor Jelly ต่อไปเขาก็จะถามว่า Burbage Shark ล่ะ เราก็กดให้ดูนะ แค่นี้เป็นอันเสร็จนะครับ เขาจะไม่ได้เอาวัตถุดิบไม่ได้เอาปลาอะไรของเราไปเนาะ เออ ปลาพวกนี้นะครับ สมมติเพื่อนเรายังไม่ได้ทำนะ เราสามารถยัดใส่มือเพื่อนให้เพื่อนเอาไปโชว์ แล้วก็อันส่งให้คนถัดไปถัดไปถัดไปได้นั่นเองนะคุณผู้ชม เออ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็อันแรกเราก็จะได้มาเป็น fragment ของเจ้าคนเมื่อกี้ก็คือวิมเบิลนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม ต่อไปนะครับ คนที่สองนะครับก็คือเจ้านี่นะครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ย Rakkool นะครับคุณผู้ชม มันมันก๊อปชื่อผมป่าวะ ก็ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นเองนะคุณผู้ชมก็ Rakkool นะครับจะให้ fragment หน้าตาประมาณนี้มานะ อืมแล้วก็กดคุยเขานะครับ quest เขาก็จะง่ายนะครับ quest เขาง่ายมากๆนะครับก็ ให้เราเอา Ancient Dragon นะคุณผู้ชมที่เป็น Colossal นะครับมันจะอยู่ในถ้ำแดงตัวนู้นนะเป็น Ancient นะตัวสีแดงนะครับ ถ้ำนั้นมันชื่ออะไรนะแต่ผมเปิดให้ดูก่อนนะถ้ำนั้นมันชื่อว่า Crimson นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ Colossal Ancient Dragon นะครับเราก็เอามาส่งกับเจ้านี่นะแค่นี้นะครับเป็นอันเสร็จนะครับเราไม่ต้องเอาส่งนะเอาเหมือนเดิมนะครับให้ยื่นให้เขาดูเหมือนเดิมเนาะ แล้วเขาก็จะให้เราผ่านนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญเราก็สามารถเอาอันนี้ส่งให้เพื่อนคนถัดไปให้มาเปิดดูแค่นี้จบนะคุณผู้ชมโอเคทีนี้เราได้มาสองนะครับสองเสร็จไปสอง quest ละต่อไปเราเหลืออีกสามนั่นเองนะคุณผู้ชม ตามมาตามมาตามมา ก็ว่ายน้ำมานะครับกลับไปถ้ำแดงเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเราจะเริ่มจากทำภารกิจจากจากง่ายไปยากแล้วกันนะแต่ทีนี้อันนี้อาจจะง่ายสุดนะคุณผู้ชมก็จะเป็นฝั่งทางนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ เจ้าเห็ดเขียวนี่นั่นเองนะคุณผู้ชมเห็ดเขียวนี้ชื่อว่าทิวลินะคุณผู้ชมทิวลินะครับบอกให้เราไปเก็บดอกไม้นะครับเห็นดอกไม้พวกนี้นะมันสามารถเก็บได้นะครับเนี่ยกด E เก็บนะครับ ผมจำได้ว่าเขาน่าจะให้เราเก็บประมาณ กี่ดอกน่าจะประมาณแค่ห้าดอกนั่นเองนะคุณผู้ชมเออจำไม่ได้ว่าห้าหรือยี่สิบห้านะครับน่าจะห้าเนาะก็เดินเก็บไปเรื่อยๆนะครับดอกไม้มันเกิดใหม่แป๊บเดียวเนาะเออแล้วก็มาคุยกับเขาเป็นอันเสร็จนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็ใครที่เดินใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเออถ้าดูถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ฝากร้านไอตีเล็กนิดนึงนะก็ตอนนี้นะครับมีบริการ อ่า ไอ ดี ไก่เบ็ดเขาเรียกอะไรไก่เบ็ดใช่ไหมเออไก่เบ็ดเวลพันไก่เบ็ดนู่นไก่เบ็ดนี่นะครับลองไปหาดูได้นะครับเออฮือฮือขายแต่เพียงเท่านี้พอโอเคคุณผู้ชมต่อไปนะครับเป็น quest อันที่สี่นะครับ ปุ๊บนี่เป็น quest ของเจ้า วีเซีย วีเออช่างมันนะครับไม่พยายามออกเสียงแล้วกันนะวีเซียนะครับบอกให้เราไปไล่เก็บเออมันจะเป็นเหมือนเศษ คริสตัลอะไรของเขานะครับให้เราไปไล่เก็บมานะเออเราก็สามารถเริ่มจากตรงนี้ได้เลยนะตามผมมาได้เลยนะครับผมจะเริ่มจากด้านหลังสุดแล้วกันนะจะได้ไล่ออกไปด้านหน้าเนาะนี่ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่หนึ่งนะครับนี่ตามผมมาได้เลยนะมาจุดตรงนี้นะครับต่อไปจุดที่สองนะครับจะอยู่ตรง ตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่นี่นี่จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตามได้เลยเนาะจุดที่สามนะครับก็ตามเพื่อนผมไปเนาะก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ต่อไปนะครับจุดที่สี่นะครับ อืมมันจะอยู่ฝั่งใกล้ๆทางเข้านั่นเองนะคุณผู้ชม มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้นะแต่ผมจะไม่มีภาพให้ดูนะเพราะว่าผมเก็บไปแล้วนะครับแต่เดินตามได้เนาะโอเค ในแต่ละถ้ำนะครับจะมีแค่สี่อันเท่านั้นนะคุณผู้ชมมีแค่สี่เนาะเออ คลิปนี้มันยาวอ่ะขี้เกียจตัดอ่ะคุณผู้ชม อือ อือ อึ๊บโอเคถึงแล้วนะคุณผู้ชมพอเรามาถึงถ้ำฟ้านะครับจุดแรกที่เราจะไปเก็บก็ตรงใกล้ๆแล้วกันนะก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะมันวางอยู่นะครับแต่ไม่มีรูปประกอบเหมือนเดิมนะครับและขี้เกียจตัดใส่ด้วยนะครับช่างมันนะ นี่ต่อไปนะครับจุดถัดไปอยู่ตรงนี้นะครับคริสตัลตรงนี้นะครับกดเก็บได้เลยเนาะนี่มันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็จุดถัดไปนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่อยู่ตรงหลังต้นไม้จุดแรกที่เราเกิดมาเนี่ยเดินมาด้านหลังเจอเลยนะกดเก็บปุ๊บเรียบร้อยนะคุณผู้ชมและจุดสุดท้ายนะครับก็เป็นฝั่งนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม นี่คริสตัลแถวๆนี้น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมจำไม่ได้นะครับความจำผมเลือนลางนะครับสมองผมกระทบกระเทือนโอเคคุณผู้ชมทีนี้นะครับพอเราเก็บครบสี่อันเป็นสี่ fragment นะครับ fragment ที่ห้าเราจำเป็นจะต้องมีเพื่อนนั่นเองนะครับเป็นเหตุผลที่ผมต้องเอาเพื่อนของผมมานั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคไปเพื่อน เราจะต้องทำการสับคันโยกนั่นเองนะคุณผู้ชมคันโยกอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะมันมีแอบอยู่ในนี้นะครับถ้าใครไม่ถ้าใครสังเกตจะรู้นะครับแต่ใครไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะครับ นี่ ตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมตรงนี้เป็นคันโยกอันที่หนึ่งนะครับ แต่มันมีสองอันไงเลยต้องใช้สองคนเออคันโยกที่สองจะอยู่อีกห้องหนึ่งนั่นเองนะคุณผู้ชม ขออนุญาตปรับวันไปตอนเช้านะ เพราะว่ามันจะมืดนั่นเองนะคุณผู้ชม ไปว่ายน้ำไป คลิปนี้นานอะนานแบบนานจริง อึ๊บโอเคพอเรามาถึงชั้นนี้แล้วใช่ไหม จากนั้นให้ตามผมมาได้เลยเนาะ ก็มาตรงแถวๆบริเวณนี้นะครับแล้วก็ ขึ้น glider ปั๊บอ้าว glider ไม่ทำงานวะ อึ๊บ โอเค ปึ๊บปั๊บโอเคโอเค สามสองหนึ่งโดดปั๊บนี่ไต่มาฝั่งนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะมีคันโยกอีกอันหนึ่งนะครับแล้วเวลาเราเปิดคันโยกเราต้องเปิดพร้อมๆกันนั่นเองนะคุณผู้ชมเราเลยต้องจะเป็นต้องคุยกับเพื่อนนะครับแต่ผมก็คุยกับเพื่อนอยู่ตอนนี้เราสื่อจิตกันนะครับโอเคพร้อมไหมเพื่อนสามสองหนึ่งกดเลย โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เปิดเรียบร้อยนะครับมันจะมีมันจะมีเอ่อคำพูดขึ้นมานะว่าเหมือนฉันได้ยินเสียงบางอย่าง ลัมบิ้งอะลัมบิ้งแบบสะเทือนเออคุณผู้ชม ก็ตามผมมาได้เลยนะใครที่อยู่ด้านในสุดใครที่อยู่ด้านนอกก็ตามมาได้นะครับแต่แต่ไปรออยู่ตรงทางทางเข้าน้ำเขาเรียกอะไรทางเข้าห้องอ่ะเออทางเข้าห้องเห็ดนั่นเองนะคุณผู้ชม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อึ๊บ ผมรู้สึกว่า เครื่องผมเริ่มแหลกสงสัยเปิดนานนะครับ เพื่อนผมก็ไปยืนรอด้านบนแล้วนะคุณผู้ชม ผมขออนุญาตขึ้นจากฝั่งนี้นั่นเองนะ อึ๊บ โอเค โอเคไปคุณผู้ชมออกออกจากถ้ำนะ ก็ว่ายน้ำออกไปนะครับจะมืดนิดนึงนะครับเดี๋ยวพยายามปรับแสงให้นะครับตรงไหนมันมืดเนาะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเคถึงแล้วนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ โอเคพอมาถึงนะครับให้เลี้ยวมาฝั่งซ้ายนะเลี้ยวฝั่งซ้ายนะคุณผู้ชมสมมุติออกมานะครับเลี้ยวซ้ายมาเนาะ จะมีตรงนี้นะคุณผู้ชมเหมือนเป็นช่องอะไรไม่รู้นะครับถ้าเกิดปรับแสงก็น่าจะเห็นนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยเนาะนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเราเปิดนะครับรีบมาเนาะไม่งั้นมันจะปิดนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคแค่นี้เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับขออนุญาตวาร์ปกลับไปเลยนะขี้เกียจไปหลายรอบนะครับ โอเคคุณผู้ชมพอเรามาถึงนะครับ quest อะไรเราเสร็จหมดแล้วนะครับจากนั้นเราก็ต้องไปส่ง fragment กับราชาเห็ดนั่นเองนะคุณผู้ชมเออเออเออ มาครับคุณผู้ชม ปึ๊บ ว่ายน้ำไป อืม อาจจะเร่ง speed ตรงช็อตว่ายน้ำนะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันนานเหลือเกินเนาะ โอเคคุณผู้ชมพอเรามาถึงนะครับเราก็ไปคุยกับราชาเห็ดเนาะ นี่ครับคุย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 เสร็จปุ๊บจากนั้นเขาจะให้ item เรามานั่นเองนะจากนั้นเราก็ต้องไป craft นั่นเองนะครับใครยังไม่ได้เปิดห้อง craft นะครับลิงก์ Discord นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านใต้นะครับถ้าไม่ลืมเนาะเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์นั่นเองนะโอเคคุณผู้ชมกลับมูดวูดกันดีกว่าเนาะ Mirror เออหลังจากนั้นเราก็มาที่โต๊ะ craft นะครับคุณผู้ชมมันจะอยู่ตรงนี้เลยเนาะเนี่ย มันชื่อว่า Evil Pitchfork นะครับนี่คือของที่เขาให้มาเนาะสำหรับการ craft ผม craft มาแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะขออนุญาตชักออกมาใช้ คำพูดดูแปลกๆแอป Hercules นี่แน่ ขออนุญาตวาร์ปกลับไปเลยละกัน Magic Mirror พอเรามาถึงนะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเราก็มารีวิวกันดีกว่านะครับความสามารถของเจ้าเบ็ดนี้นะครับไปกดเข้าไปดูข้างในนะครับ เบ็ดนี้นะครับบอกว่ามันจะมีโอกาสนะครับที่จะทำให้ เอ่อ Fortune จะทำให้ ปลาตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไม่ซ้อนทับกับไอ้พวกนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยไอ้พวก Sea Overlord เนี่ยผมแนะนำนะครับใครอยากได้ปลาตัวใหญ่ๆเนาะใช้ใส่ออฟเป็น Sea Overlord แล้วก็ Sea Pike นะครับอันนี้หาได้จาก Exalted Relic นะครับส่วนนี้หาได้จาก Cosmic Relic นั่นเองนะคุณผู้ชมอืมส่วนผมจะใส่เป็น Hercules นะครับเพราะว่าเอาไว้ตก Event Event Admin นั่นเองนะคุณผู้ชมอืม ก็ Change Gen คูณห้า for your page ปุ๊บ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 ก็เบ็ดนี้นะครับมันจะมีสองความสามารถเนาะก็จะมีความสามารถที่หนึ่งมันจะเป็นความสามารถ Evil นั่นเองนะคุณผู้ชมคือคูณห้านะแต่ถ้าเกิดเราปลดล็อก Passive นะคุณผู้ชมเนี่ยปลดล็อก Passive นะครับจะกลายเป็นคูณสิบนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งแพงมากๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็เบ็ดนี้นะครับมีโอกาสตัดปลานะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับขออนุญาตตกให้ดูเลยกันนะ แอป เอออันนี้ไม่ติดความสามารถนะคุณผู้ชม ปัง ไม่ติดอะไรเลยอ่ะ อ่า นี่ อันนี้ติดแล้วนะครับ อันนี้คือความสามารถ เอ่อ Siren Spirit อะไรสักอย่างนะคุณผู้ชม ปัง เห็นไหมคุณผู้ชม มันจะกลายเป็นแบบ giant อันนี้เลยนะคุณผู้ชม เออ ตัวแบบโคตรใหญ่เลยนะ อยากให้เห็น Evil อ่ะ แต่ไม่รู้จะติดไหมนะ อันนี้น่าจะติด Evil นะครับ บ่นปุ๊บมาปั๊บนะ ตัวแดงเถือกเลยนะครับ เห็นไหม มีตัดปลาด้วยนะ นี่ติด Evil นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ เบ็ดนี้นะครับ ใช้ฟาร์มตัง ใช้ฟาร์มอันนี้ แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สำคัญมากๆนะครับ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่สังเกตนะ เดี๋ยวขอตกให้ดูอีกสองรอบ ผมว่าคุณผู้ชมอาจจะยังไม่สังเกต เดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เบ็ดนี้นะครับ มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเบ็ดแห่งการพนันนะ เห็นไหม ตังผมลดสามร้อยห้าสิบนะครับ คุณผู้ชม เออ มันมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสียอันนี้ แล้วก็มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสียตังค์กับมีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ตังค์เท่ากับราคา ราคาต้นของปลา เขาเรียกว่าอะไร เบสราคาของปลานั่นเอง เห็นไหม อันนี้ได้มา สี่ร้อยสิบ นะครับ เพราะว่ามาติด big ติด common นั่นเองนะคุณผู้ชม โอเค คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ขออนุญาต เอ่อ ขออนุญาตให้คุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นการขออนุญาตแบบใหม่นะครับ <laughs> ขออนุญาตตัดจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้มันจะนานเกินไปละ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม Discord ก็ เอ่อ อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนเซิร์ฟ Private นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้วันนี้แหละ ถ้าตัดคลิปเสร็จนะฮะ โอเค ขออนุญาตตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมไปแล้วนะครับ คุณผู้ชม เครื่องผมจะระเบิดแล้วนะครับ มันเริ่มแหลกแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ไปจริงนะครับ จบรักทุกคนนะครับ จุ๊บมัว